9 ไอเดียแต่งห้องนอนให้ดูกว้าง ฟังก์ชันครบ มีอะไรบ้างมาชมกันดูนะคะ 1. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยผ้าม่านยาวๆ ช่วยให้ห้องนอนดูมีพื้นที่เพิ่มขึ้น 2. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยกระจกบานใหญ่ ช่วยเพิ่มมิติและสร้างภาพลวงตาได้ 3. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยเตียงทรงเตี้ย ช่วยให้ห้องนอนดูปลอดโปร่งโล่งกว้างขึ้น 4. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยสีห้องที่กลมกลืนกัน ช่วยให้ห้องนอนดูมีมิติมากขึ้น 5. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยโคมไฟแบบแขวนหรือแบบห้อย 6. แต่งห้องนอนให้กว้างขึ้นด้วยเครื่องนอนแบบเรียบๆ ตกแต่งพอประมาณ ทำให้ห้องนอนดูไม่รกตา 7. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบมีขา ดูโปร่งมีพื้นที่ 8. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยแสงธรรมชาติหรือแสงไฟ 9. แต่งห้องนอนให้ดูกว้างด้วยการใช้พื้นกำแพงให้เกิดประโยชน์